สวัสดีครับในคลิปนี้ครับก็จะแนะนำตัวเว็บไซต์ตัวระบบนะครับ สำหรับ ค้นหาบริการนะครับ อาจจะเป็นบริการต่างๆอาจจะหาบริการเกี่ยวกับช่างนะครับ แล้วก็ตัวช่างเองนะสามารถปฏิทิน Booking ลงผลงานเหมือนเป็นโปรไฟล์ของตัวเองได้นะครับว่า มีงานอะไรอยู่บ้างแล้วก็มีโปรไฟล์อะไรบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานเลยดีกว่าสำหรับคนที่อยากซื้อระบบนี้นะครับไปใช้งานนะครับ หรืออยากจะเรียนเขียนเว็บเขียนโปรแกรมหรือว่าอยากจะจ้างเขียนโปรแกรมอื่นๆนะครับ ก็สามารถแอด Line แอดใต้ล่างคลิปมาพูดคุยกันได้นะครับ โอเคนะครับในเว็บนี้เนี่ยก็จะเป็นค้นหาบริการต่างๆนะครับ แล้วก็สามารถเช็คคิวว่างได้ด้วยนะครับ โดยสามารถค้นหาจาก ข้อมูลนะครับ อาจจะเป็นล้างรถซ่อมรถซ่อมแอร์ตัดหญ้า นะครับต่างๆนะครับตรงนี้ก็สามารถเลือกเป็นจังหวัด อำเภอแล้วก็ตำบล ได้นะครับเลือกตำบลก่อน ครับ ต่อมาเนี่ยคนที่ลงทะเบียนรับบริการเนี่ย ที่บริการเนี่ยเป็นช่างต่างๆหรือเป็นบริการต่างๆก็มาลงทะเบียนได้ที่ตรงนี้ตรงนี้นะครับ นี่มาลงทะเบียน ก็ใส่ชื่อลงไปครับโอเคแล้วใส่ข้อมูลลงไปก่อนนะครับพอใส่ข้อมูลเสร็จแล้วครับตรงนี้ก็มาใส่ประเภทงานครับ ก็จะเป็นแท็กนะครับอ่าเช่นซ่อมรถ อ่าแล้วก็ enter นะครับ ล้างแอร์ ซ่อมคอม ตัดหญ้า นะครับมันก็จะเป็นแท็กครับ ต่อมาก็รายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็ใส่รูปภาพเสร็จแล้วก็กรอกตัวอักษรนะครับ G P A N นะครับแล้วก็กดยืนยันการสมัครครับพอยืนยันการสมัครเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ย มันจะส่งไปที่อีเมล ของแอดมินนะครับ แอดมินก็ จะทำการ เข้าไปอนุมัติอนุมัติในระบบนะครับไปตรวจสอบก่อน สำหรับ ของ User นะครับก็จะเป็น Username Password นะจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ก่อนครั้งแรกนะครับ ก็จะมีขึ้นมาบอกในครั้งต่อไปเนี่ยก็เข้าไปเปลี่ยน password ได้เลยนะครับ แอดมินก็จะเห็นเด้งมาที่อีเมลครับเห็นไหมครับ ว่ามีคนขอสมัครนะครับ ต่อมาเนี่ยแอดมินก็ล็อกอินนะครับเข้าสู่ระบบนะครับเข้าไปดูอนุมัติช่างที่สมัครเข้ามานะครับ ก็กดไปที่เมนูอนุมัติช่างครับเห็นแล้วก็มีช่างเข้ามา สมัครนะครับก็กดตรวจสอบ ข้อมูลเป็นยังไงโทรติดต่อมีร้านจริงไหมอะไรไหมก็ว่ากันไปครับเสร็จแล้วก็กดอนุมัติ พออนุมัติเสร็จแล้วเนี่ย มันจะวิ่งไปหาที่อีเมลนะครับ คนสมัครนะครับว่าได้รับการอนุมัติแล้วเห็นไหมครับมาที่อีเมลเนี่ยเห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้ว ว่าสมัครนะอนุมัติแล้ว แล้วก็นี่คือเบอร์โทรศัพท์ที่เราลงทะเบียนไปครับก็ username password ก็จะเป็นเบอร์โทร นอกจากนั้นนะแอดมินก็สามารถเพิ่มช่างใหม่เองได้จากหลังบ้านเลยนะครับ หรือว่ารับงับได้หรือว่าลบได้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เพิ่มตรงนี้ได้เลย เสร็จแล้วตัวนี้ก็จะเป็นตั้งค่าอีเมลเซิร์ฟเวอร์นะครับสำหรับแจ้งเตือนผ่านอีเมลต่อมานะครับ ก็ให้ช่างเข้าสู่ระบบช่างหรือว่าบริการเข้าสู่ระบบนะครับ โดยใส่เบอร์โทรลงไปนะครับ ทั้งข้างบนข้างล่าง เสร็จแล้วเนี่ยก็กดเข้าสู่ระบบ เข้าสู่ระบบครั้งแรกเนี่ยก็จะถูกกำหนดเลยนะครับ ว่าให้เราเปลี่ยน password ใหม่นะครับ พอเปลี่ยน password ใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดตกลงครับ ก็จะเข้าสู่ระบบเข้ามา ตรงนี้ก็จะมีปฏิทินงานนะครับ ที่เราสามารถลงตารางงานของเราได้ครับ เพื่อให้ลูกค้าได้ดูนะครับ ว่าเราว่างหรือว่าไม่ว่างนะครับ ของวันนั้นๆ หรือว่าทั้งเดือนนะครับ มาดูข้อมูลส่วนตัวเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ รูปโปรไฟล์กับรูปหน้าร้านเปลี่ยนได้ แล้วก็รูปผลงานก็สามารถใส่เพิ่มไปได้สิบรูปนะครับอ่าเดี๋ยวผมใส่เข้าไปผมใส่ประมาณสี่รูปนะครับ แล้วก็กดบันทึกข้อมูลนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีรูปผลงานขึ้นมาเห็นไหมครับ ก็กดลบทิ้งได้นะครับ ต่อมาปฏิทินงานนะครับสมมติว่าลงวันที่หนึ่งเลย วันนี้วันที่หนึ่ง ลงเลยว่าไปล้างแอร์นะครับ วันที่หนึ่งนะครับ ตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงวันที่หนึ่งนะครับ จนถึงวันที่หนึ่ง สิบโมงให้ลูกค้าว่าแปดโมงสิบโมงนะไม่ว่างนะนะครับ ก็ขึ้นมาแล้ว คราวนี้ไปดูที่หน้าเว็บครับ คนใช้บริการก็จะเห็นแล้วครับ นี่ไงขึ้นมาแล้วในช่องใหญ่นะครับ ขึ้นมาแล้วเห็นไหมมีแท็กขึ้นมาว่าทำอะไรบ้าง สามารถค้นจากตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าค้นหาจากจังหวัดก็ได้ พอเรากดเข้าไปในโปรไฟล์นะครับ ก็จะเห็นตารางงาน เห็นไหมครับ มีตารางงานนะครับ แล้วก็มีรายละเอียด แล้วก็มีรูปภาพผลงานที่ผ่านมา มาดูได้ ในตารางงานก็กดดูได้ครับว่ารายละเอียดเป็นอะไรครับแปดโมงถึงเที่ยงแปดโมงถึงสิบโมงเนี่ยไปล้างแอร์นะ คิวไม่ว่างนะครับ เราสามารถเช็คคิวตารางของช่างเองได้เลยจากตรงนี้เลยครับว่าเขาว่างวันไหนไม่ว่างวันไหนนะครับ ตรงตารางสามารถดูเป็นรายการได้นะครับ ตั้งแต่วันที่สามสิบถึงวันที่หกอ่ะมีรายการอะไรบ้างของช่างนะครับ นี่แบบนี้เลย ครับทีนี้ก็จบหมดแล้วนะครับ จริงๆแล้วก็จะเหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือลืมรหัสผ่านครับ สมมติว่า user ลืมรหัสผ่านนะครับตัวช่างเองเนี่ยหรือตัวบริการลืมรหัสผ่านอ่ะก็สามารถรีเซ็ตรหัสผ่านจากตรงนี้ได้นะครับ ก็กรอกอีเมลลงไปครับ แล้วก็กดส่งลิงก์มันก็จะทำการส่ง reset password นะครับ ไปที่อีเมลใช่ไหมครับก็ขึ้นมาแล้วครับ ลิงก์สำหรับตั้งรหัสผ่านใหม่ ก็จะส่งมาครับว่าให้เราเข้ากดคลิกตั้งรหัสผ่านใหม่ใช่ไหมครับ ก็กดใส่รหัสผ่านใหม่นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับระบบค้นหาบริการนะครับ ค้นหาช่างนะครับ แล้วช่างเนี่ยสามารถเพิ่มผลงานเพิ่มปฏิทินคิวงานของตัวเองได้ครับ เพื่อให้คนใช้บริการได้ดูได้ทราบนะครับ ถ้าสนใจตัวระบบนะครับ อยากเรียนเขียนเว็บเขียนโปรแกรม หรือว่าอยากจะจ้างเขียนโปรแกรมอะไรก็แอด Line แอดใต้ล่างคลิปมาได้เลยนะครับ